อ่ะ
อุ้ย แม่ อาปา นี่เลยปลา มามิ
ครับ ดึง ดึงไปเลยลูก ไปเลย
อุ๊ย มามิ
ครับ
มามิ
ครับ ปลาเยอะไหมลูก ดูดิ
ปลาเยอะ
ดึง ดึงเลยลูก เออ ดึงใกล้ๆ เคว้งแรงๆ ไปอีก เออ
โอ้
ดึงลูกดึง อันนั้นลูก หนึ่งสองสาม อ่ะ
ปลาไปกิน
โอ้ปลาตัวใหญ่จังเลยปลากินลูกปลากิน
ไป
โอ
อุ้ย้
โห
โอ้โห
ปลาอะไรลูกปลาอะไรกิน
ปลา แม่มามี
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลา
อ่า
เอาปลาอีก ปลาคุณ
ให้ปลาอีกเนาะ
เอาปลาขนม
ให้ขนมปลา
ขนมปลา มามิ
ครับ
มามิ
เอาลูกอ่ะ โอ้โหปลาตัวเลย
โอ้โห
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ มามิ
ครับ
มามิ
ครับ
โอ้
ตัวเบ้อเริ่มเลยลูกกิม
มามิ
ครับ
มามิ
ครับ
มามิ
ดึง หุย
อุ้ย
กิน หมดแล้ว เย้
เย้ เย้
ไหนเย่มาเย่มาเย่กัน
เย้ไหม
เย่เย่เย่กัน
เย้เย้เย้
อย่าไปใกล้นะลูกอยู่ตรงนั้นนะลูก
ปลาไม่ไหนนะ
เดี๋ยวฮกกิ้มซื้อขนมมาใหม่นะบอกปลาแล้วลูก
ปลาขนมมา
เดี๋ยวฮกกิ้มซื้อมาขนมมาใหม่นะ
ปลา
ครับ
นี่นะปลา แม่ไม่ช่วยนะ
มามี่ไม่ตกลงไปไงลูก ระวังตกลงไป ไปเดี๋ยวไปซื้อขนมให้ปลาใหม่ไว้ให้พรุ่งนี้นะปลาบ๊ายบายกันเร็ว
ปลาบ๊ายบาย
ฮกกิ้มมาใหม่นะ โอเค <laughs> เก่งมากเลยไปใส่แมสด้วยลูกมาเร็วครับมาใส่แมสก่อนครับ